สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ข่าวด่วนค่ะ ด่วนมากๆด่วนจนดิฉันได้มาในทรงผมนี้นะคะค่ะพี่น้องคะผู้ใดที่กำลังนะคะอ่ากินข้าวกินน้ำกินปลาอยู่นะคะ จอดเบิ้งคลิปนี้ก่อนนะคะ เด้งปักกับเบิ้งปุ๊บค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาแจ้งนะคะ กลัวไม่ทันเพื่อน คือหนูอ่ะไปเห็นคลิปคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ คือวันนี้น้องกับคุณพ่อนะคะ หรือว่าอีพ่อโจน้องอุ๋งอิงพี่ออมแอมพี่ซู ไปซอยงานผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อยู่ที่จังหวัดสารคาม สถานีวิทยุ นี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วทีนี้ทุกคนจะรู้เวลา เวลา น้อง ขึ้นรถขึ้นราขึ้นหยังจั่งซี้นะแบบว่ารถแห่รถหยัง มักจะบังเอิญเสมอ ซึ่ง ดูค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวรีบกัน เจ็ดสามหนึ่งโอ้ย เบิ่งบ่ทัน เดี๋ยวเบิ่งใหม่กัน เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สอง เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สอง เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สองค่ะพี่น้องคะ รถแห่คันล่าสุดที่น้องไปขึ้นคือ เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สอง เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สอง เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สองค่ะพี่น้องคะอีพ่ออีแม่ที่ยังไม่ได้ดูคลิปเรียวนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เห็นนะคะ พี่น้องคะ รถแห่คันนี้คือ เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สอง พี่น้องคะ ด่วนมากๆ ซึ่งเฮาน่ะจะเห็นเป็นประจำ บ่ว่าสิไป ใครจำเหตุการณ์นั้นได้คะ เหตุการณ์ที่อ่า อีหล่าขึ้นรถแห่ ไทยรถแห่ บ่บ่แน่ใจว่าปิดวงหรือเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ว่าเพิ่นไปขึ้น เลขที่ออก เป๊ะ เป๊ะเวอร์ มันคือความบังเอิญ เฮาใช้คำว่าบังเอิญดีกว่า เพราะว่าเขาจะเขาจะโดนว่าให้ว่านู่นนั่นนู่นนี่ แต่เราก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะบังเอิญอีกนะคะ เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สอง เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สอง อีพ่ออีแม่อย่าเพิ่งตกใจในการที่หนูมาในทรงผมนี่ หนูกำลังถ่ายคอนเทนต์อยู่ แต่มันเด้งขึ้นพอดีค่ะพี่น้องค่ะ มันก็เลยได้มาแบบนี้ ทุกผู้ทุกคนนะคะที่ เดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้อาจจะดวงดีไปตามๆกัน สมมติว่าออกอีหลีนี่ก็คือว้ายเฮตึมเลยเด้พี่น้องค่ะ จดไว้ก่อนนะคะ ไปหากระดาษปากกามาจดไว้ก่อนนะคะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่ เป็นนักเสี่ยงโชคหรือว่าทุกๆผู้ทุกๆคนนะคะ เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สองพี่น้องค่ะ จดไว้เจ็ดสามหนึ่งสามสี่สองค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นกะแล่นสองงานอีกงานหนึ่งอยู่อ่ายางตลาดกาฬสินธุ์ มื้อนี้พี่แปมบ่มีงานค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นมาประมาณห้าโมงแลงก็เลยตื่นมาถ่ายคอนเทนต์บัดนี้ตื่นมาถ่ายคอนเทนต์ตอนแรกว่าสิอ่านข่าวน้องก็เลยว่าเออเฮาลืมเฮาเริ่มมื้ออื่นว่าซั่นมื้ออื่นเฮาค่อยได้หยุดแบบพักผ่อนเต็มที่เฮานำแต่เช้าเลยว่าซั่นเยอะเยอะแยะเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับข่าวที่ป๋อมแป๋มได้บันทึกไว้กับพี่น้องคะ นี่แหละค่ะพี่น้องฉะนั้นแล้วนะคะฉะนั้นแล้วอย่าลืมจดไว้ค่ะพี่น้องจดไว้นะคะ แล้วนะคะหลายๆเรื่องป๋อมแป๋มก็ได้ save ไว้ มีแต่ save save ไว้ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้อ่านอยู่เพราะว่าช่วงนี้ออกงานค่ะพี่น้องค่ะแต่ วันนี้หยิบยกมาเป็นน้ำจิ้ม พี่น้องเห็นเห็นคลิปนี้บ่ค่ะ
ลูกค้าส่งตุ๊กตามาให้เกรซทำชุดอีกแล้วนะคะ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมนะคะทำ pattern เตรียมวัสดุต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเย็บกันเลยค่ะ พอเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็จะมารีดกันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมประกอบเข้าตัวนะคะ พอเข้าตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมปักนะคะ นี่เป็นวิกผมนะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวัสดุในการปักนะคะ ปักเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย หมุนๆให้ลูกค้าดูนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นี่องค์ประกอบครบแล้วนะคะ แล้วทุกคนเห็นไหมคะต่างหูนี้ก็ทำนะคะ แล้วก็เป็นงานปักติดเพชรเรียบร้อยนะคะ ตามแบบที่ลูกค้าอยากได้นะคะ รู้สึกดีใจเหมือนกันนะคะ ที่ผลงานของเกรซนะคะ ไปอยู่ในทุกๆวงการนะคะ ต้นแบบของตุ๊กตาตัวนี้ก็จะเป็นน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะตุ๊กตาเซตนี้เป็นของของ
เป๊ะ บ่รู้ว่าผู้ใดรู้ค่ะว่าตุ๊กตาตุ๊กตา อันเนี้ยอีหล่าได้ได้หรือยังแล้วก็เป็นของคุณแม่คุณพ่อท่านไหนทำให้น้องค่ะพี่น้องค่ะมันตาฮักตาฮักตุ๊กตาแหม ใครรู้เม้นบอกได้นะคะเม้นบอกค่ะพี่น้องค่ะว่า ใครเป็นคนทำให้น้อง เพราะว่ามันตาฮักแฮงเชื่อว่าหลายๆผู้หลายๆคนเห็นแล้วอยากได้แน่นอนตุ๊กตาแบบ เป็นตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งเป็น อุ๋งอิ๋งเลยอะเหมือนเป๊ะเลยนะในความคิดหนูนะคะ
เกิดของน้องนะคะและนี่นะคะก็เป็นตอนตุ๊กตามาถึง นะคะ และนี่ก็เป็นตอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมจัดส่งกลับนะคะ รู้สึกยินดี
เอาเอาเอา
มากนะคะ ที่ได้ร่วมงานแล้วก็ขอบคุณทุก ลูกค้าส่งตุ๊กตามาให้เกรซทำชุดอีกแล้วนะคะ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมนะคะทำ pattern เตรียมวัสดุต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเย็บกันเลยค่ะ
หนูสิเฮ็ดให้เห็นตอนนั้นค่ะ
พอเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็จะมารีดกันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมประกอบเข้าตัวนะคะ พอเข้าตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมปักนะคะ นี่เป็นวิกผมนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นวัสดุในการปักนะคะ ปักเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย หมุนๆให้ลูกค้าดูนะคะ เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนไหม คือบ่ค่ะพี่น้อง น่าฮักแรงตุ๊กตาตัวนี้ ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนสั่งให้ เชื่อว่าหลายๆผู้หลายๆคนอยากได้แน่นอน ป๋อมแป๋มไปเห็นเม้นต์มีตอนนั้นพี่หมอนอิงเพิ่น พี่หมอนอิงทำรูปให้น้องนะคะ อยู่ในเฟซพี่หมอน ทำรูปตุ๊กตาให้น้องแล้วเห็นคนไปเม้นว่าอยากอยากได้แบบตุ๊กตาอุ๋งอิ๋ง ป๋อมแป๋มก็เลยว่าเออคันมีอีหลีก็คือสิแบบว่าตาฮักไปอีกแบบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แบบตุ๊กตาแบบเป็นรูปอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมค่ะ ตุ๊กตาเป็นรูปอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวเด้ออยู่ในเฟซพี่หมอน นี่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 ตุ๊กตาที่เป็นรูปอุ๋งอิ๋ง ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดออกมาอีหลี มีใครจะซื้อบ้าง อ่ะเราต้องซาวเสียงก่อน เกิดสมมุติว่าแม่น้อยหรือน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าพ่อโจเฮ็ดออกมาอีหลี ใครจะซื้อกดสองมา พิมพ์สองมาเลยนะคะ พิมพ์สองมาเลย เราสิได้แบบว่าไปแบบว่าเฮ้ยมีคนอยากได้หลายเดะ ลองเฮ็ดแบบนี้ดีบ่จั่งซี้แหมค่ะ บัดห่าน้องไปปรึกษาพ่อโจไปปรึกษาแม่น้อยแล้วทำขึ้นมาก็เป็นของที่ระลึกอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าน่ารัก แล้วไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok เป็นคลิปในคลิปหนึ่งใน TikTok ที่ว่า อ่า น่าจะเป็นคลิปจากช่องพ่อพ่อนนท์แม่บี ที่เด็กน้อยอ่ะมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลมักแรงแต่ว่าเห็นเอื้อยอุ๋งอิ๋งแล้วจื่อบ่ได้เพราะว่าพี่อุ๋งอิ๋งบ่ได้ใส่ชุดหมอลำบ่ได้แต่งหน้า ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แหน่ค่ะ ใครได้ดูลองไปเบิ่งนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่เขาเรียกหยังก่อนตาฮักเป็นคลิปที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่นานมานี้นะคะ อีหล่าเห็นเอื้อยแล้วจื่อบ่ได้ว่าซั่นอีน้อยๆนะคะ พี่น้องคะเป็นตาฮักเป็นตาฮักเพิ่นตื่นเพิ่นว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่นว่า แต่ว่าพี่น้องก็อย่าหัวขวัญหนูเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ มันเป็นข่าวด่วนนะคะย้านย้านบ่ทัน <laughs> ย้านบ่ทันเพิ่นเว้าเราต้องเว้าก่อนเดะเรามาในสภาพใดก็ไปสภาพนั้นค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่ป๋อมแป๋มมื้อนี้ก็คิดว่าน่าจะนอนประมาณตีห้าเพราะว่ามีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายในหัว อยู่ผู้เดียวเล่นผู้เดียวค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่มีงานนะคะ อยู่ผู้เดียวเล่นผู้เดียว โซผู้เดียวม่วนผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย